เครื่องควบคุมพายุแผ่นดินไหวสึนามิได้ดั่งใจนึก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือช่องนานาจิตตัง วันนี้แอดจะมาเล่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่สามารถสั่งฟ้าสั่งฝนได้ และอาจจะรวมถึงแผ่นดินไหวได้ที่มีอยู่จริง HAARP เป็นศูนย์วิจัยไอโอโนสเฟียร์ ไอโอโนสเฟียร์คือชั้นบรรยากาศช่วงที่อยู่ห่างจากพื้นโลกประมาณ 80-1,000 กิโลเมตร ซึ่งศูนย์วิจัยนี้ตั้งอยู่ใน阿拉สกา ชื่อย่อของมันมาจาก High Frequency Active Auroral Research Program ได้รับเงินทุนมาจากมหาวิทยาลัย阿拉สกา U.S. Air Force U.S. Navy และ Defense Advanced Research Project Agency ซึ่งใช้เงินลงทุนร่วม 10,000 ล้านบาท โดย HAARP เป็นโครงการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลสหรัฐ เพื่อสร้างและควบคุมสภาพภูมิอากาศ โดยทำการยิงความถี่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นไปที่ชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ แล้วให้สะท้อนกลับมายังพื้นผิวโลกไปยังเป้าหมายที่ต้องการ ซึ่งรวมถึงการส่งพลังงานนั้นลงไปสู่ชั้นหินใต้ดิน เพื่อก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนหรือแผ่นดินไหวนั่นเอง ซึ่ง HAARP ตั้งอยู่ในแนวคิดของนายเบอร์นาร์ด อีสลัน เจ้าของสิทธิบัตร 3 ใบที่จดในอเมริกา ชื่อของสิทธิบัตรเขาได้แก่ วิธีการและเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงบริเวณในชั้นบรรยากาศของโลก วิธีการและเครื่องมือในการสร้างเครื่องเร่งอิเล็กตรอนไซโคลตรอนด้วยความร้อนพลาสมา วิธีการผลิตอนุภาพสัมพันธภาพเหนือพื้นผิวโลก ซึ่งจริงๆแล้วทฤษฎีเหล่านี้เป็นการค้นคว้าต่อจากทฤษฎีของนายนิโคลัสเทสลา นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่โลกลืม ซึ่งมีแหล่งข่าวมากมายที่เชื่อว่าสหรัฐอเมริกามีการทำการทดลองโครงการ HAARP จึงได้ถูกประณามออกมาจากหลายประเทศว่าเป็นการทำร้ายมนุษยชาติครั้งใหญ่ ทำให้สภาพภูมิอากาศแปรปรวน ซึ่งในอดีตผู้นำเวเนซุเอลากล่าวหาสหรัฐอเมริกาว่าเป็นต้นตอของหายนะในเฮติจากการทดสอบอาวุธ อันก่อให้เกิดแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงที่ฆ่าชีวิตพลเรือนนับแสนคน อย่างไรก็ตามในปีค.ศ. 1997 วิลเลียมโคเฮน รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐขณะนั้น แสดงความกังวลต่อเครื่อง HAARP นี้ ในกรณีที่มันสามารถก่อความเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศ จุดชนวนแผ่นดินไหว และควบคุมการปะทุของภูเขาไฟด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อย่างที่บอกไปนะครับว่า HAARP เป็นโครงการที่ทำมาเพื่อสร้างและควบคุมสภาพภูมิอากาศ โดยทำการยิงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปที่ชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์และสะท้อนกลับมายังโลก อันหนึ่งเครื่อง HAARP นี้ยังสามารถประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีร่วมกับดาวเทียมและเทคโนโลยีอื่นๆเพื่อควบคุมกระแสลมกดซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของธรรมชาติที่จะนำพากลุ่มเมฆน้ำฝนความร้อนความแห้งแล้งและความหนาวเย็นอื่นๆอีกมากมาย แล้วทำไมโครงการนี้ถึงได้รับความสนใจล่ะ ทฤษฎีสมคบคิดของเจสซี่เวนทูล่าได้ยกความเป็นไปได้ที่โครงการ HAARP จะควบคุมและบิดเบือนธรรมชาติเพื่อใช้ประโยชน์ในการทำลายล้าง ขีดความสามารถหรือประโยชน์เล็กๆน้อยๆของโครงการนี้คือ 1. เรียกลมเรียกฝนได้ สามารถสร้างพายุเฮอริเคนหรือทำให้พื้นที่นั้นๆแห้งแล้งหนัก ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ได้ที่ส่งผลให้เกิดแผ่นดินยุบตัว ทำให้น้ำมากเกินไปจนโคลนถล่ม ทำให้น้ำน้อยจนเกิดไฟป่า โดยใช้การควบคุมกระแสน้ำอุ่นใต้มหาสมุทรหรือเจ็ตสตรีมให้เคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ต้องการ ซึ่งเจ้าเจ็ตสตรีมหรือกระแสน้ำอุ่นใต้มหาสมุทรที่เดินทางไปตามที่ต่างๆทั่วโลกนี้แหละ เป็นกุญแจสำคัญของเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นนกลไกทางธรรมชาติหรือเป็นตัวกำหนดฤดูกาลของโลก หากจะพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณสามารถควบคุมเจ็ตสตรีมได้ คุณก็จะควบคุมฤดูกาลได้นั่นเอง 2. สร้างแผ่นดินไหว โดยการยิงคลื่นความถี่ต่ำในปริมาณมหาศาลถึง 1,000 ล้านวัตต์ขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศแล้วให้ตกกระทบลงบริเวณที่ต้องการเพื่อสร้างแผ่นดินไหวในบริเวณต่างๆที่ระบุไว้ โดยอาศัยหลักการของชั้นบรรยากาศที่ปกป้องโลกโดยการสะท้อนรังสีต่างๆจากดวงอาทิตย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้ายิงขึ้นไปก็สะท้อนกลับลงมาด้วยเช่นกัน และบาดแผลที่เกิดจากการยิงโดยเครื่อง HAARP ขึ้นไปชั้นบรรยากาศจะทำให้เกิดรอยไหม้ที่ชั้นบรรยากาศมีลักษณะสีสันสวยงามที่เราเรียกว่าออโรรานั่นเอง เพราะฉะนั้นจะมีการทิ้งรอยนิ้วมือไว้หลายๆ ครั้งจากภาพถ่ายและคลิปวิดีโอก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ถ้ามันตกมาที่พื้นดินก็จะเป็นแผ่นดินไหว แต่ถ้าตกในมหาสมุทรก็จะได้ทั้งแผ่นดินไหวและสึนามิ และมีประเด็นเพิ่มเติมก็คือการระเบิดอย่างรุนแรงที่ก้นมหาสมุทรก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของสึนามิด้วยเช่นกัน 3. Mind Control ในส่วนนี้แอดยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่แอดจะขอเล่าให้ฟัง มันคือการสะกดจิต ซึ่งมีการใช้ในสงครามอิรักที่ผ่านมา โดยอาศัยหลักการทำงานเดียวกันกับคลื่นสมองของมนุษย์ โดยจูนคลื่นความถี่ให้ตรงกัน ก็จะสามารถส่งข่าวสารเข้าไปในสมองได้ ลักษณะเดียวกับเครื่องรับวิทยุเป็นต้น จำได้ไหมครับ โครงการนี้ได้รับเงินสนับสนุนมหาศาลจากภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็น US Navy US Air Force ในสมัยของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุช โดยให้เหตุผลว่าใช้ปรับสภาพอากาศให้เหมาะสมกับการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ และทำให้อากาศอบอุ่นขึ้น ซึ่งแอดจะย้อนเหตุการณ์ที่มีการต่อต้านโครงการนี้ให้ฟังกันนะครับ ในปีค.ศ. 1997 ที่ประชุมใหญ่ขององค์การสหประชาชาติประจำปีหรือ UN ได้มีการลงนามในอนุสัญญาการห้ามใช้เทคโนโลยีปรับเปลี่ยนดินฟ้าอากาศเพื่อการทหาร และการรุกรานที่สร้างผลกระทบที่กว้างขวางและยาวนานและรุนแรง ในปีค.ศ. 1998 คณะกรรมาธิการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความมั่นคง และนโยบายทางทหารของรัสเซีย ได้เคยร้องเรียนต่อรัฐสภาสหภาพยุโรปหรือ EU ว่า จากกรณีที่สหรัฐปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่าในการเปิดเผยข้อมูลและอนุญาตให้องค์กรอิสระนานาชาติเข้าไปตรวจสอบโครงการ HAARP คณะกรรมาธิการจากรัสเซียยังเรียกร้องให้รัฐสภายุโรปร่างสนธิสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมจากกิจกรรมทางการทหาร สหรัฐเมื่อถูกจับได้จึงประกาศให้โลกรู้ไปเลยว่าโครงการ HAARP กำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการขยายกำลังส่ง และคาดว่าจะเสร็จสิ้นใช้ได้ในปี 2006 ปีค.ศ. 2002 มีการค้นพบรังสีแกมมาซึ่งเป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศได้ ค้นพบโดยสถาบันนิวเคลียร์ฟิสิกส์แม็กแพลงก์ทีมนักวิทยาศาสตร์จากประเทศเยอรมัน ว่ามันสามารถส่งผลกระทบต่อสนามแม่เหล็กโลก และสามารถกระตุ้นให้เกิดแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิดได้ด้วย ปีค.ศ. 2003 สมาชิกของคณะกรรมการของสภาสูงสุดรัสเซียกว่า100 คน ส่งรายงานให้ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น UN ผู้นำและรัฐสภาทุกประเทศ องค์กรวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงทั่วโลก รวมถึงสื่อมวลชนชั้นนำ เรียกร้องให้ประชาคมโลกมีมติห้ามสหรัฐทดลองอาวุธที่มีแสนยานุภาพสูง นั่นก็คือโครงการ HAARP นี้ ในรายงานนี้ปรากฏว่า ภายใต้โครงการ HAARP สหรัฐกำลังสร้างอาวุธใหม่ทางธรณีฟิสิกส์ ซึ่งสามารถส่งอิทธิพลต่อชั้นบรรยากาศใกล้โลกด้วยคลื่นความถี่สูงที่เข้มข้น อาวุธนี้เรียกว่าเป็นก้าวกระโดดทีเดียว อาจจะเทียบได้กับการเปลี่ยนแปลงจากอาวุธมีคมไปสู่อาวุธปืน หรืออาวุธปืนไปสู่อาวุธนิวเคลียร์ รายงานนี้ยังระบุอีกว่า สหรัฐกำลังสร้างอาวุธ HAARP ในพื้นที่ 3 แห่งคือ รัฐ阿拉สกาสหรัฐอเมริกา กรีนแลนด์ และในประเทศนอร์เวย์ โดยสหรัฐเริ่มทดลองใช้แล้ว ซึ่งถ้า HAARP ยิงไปจุดไหนบนผิวโลก ก็จะเกิดการแปรปรวนของสภาพอากาศและธรณีวิทยา เมื่อคลื่นดังกล่าวสั่นสะเทือนบนอากาศ ก็จะทำให้ท้องฟ้าปั่นป่วนเป็นพายุ และหากยิงขึ้นบนฟ้า ก็จะสร้างความสั่นสะเทือนเป็นแผ่นดินไหว เช่นประเทศจีน มีคนเห็นแสงประหลาดเหนือท้องฟ้าประเทศจีน ก็มีการคาดว่าน่าจะเป็นการทำงานของ HAARP จากข้อมูลต่างๆที่ได้อ่านมา ไม่ว่าจะเป็นแสงประหลาดที่มอสโก หรือลำแสงประหลาดจากนอร์เวย์ จากภาพที่เห็นถ้าคาดไม่ผิด ก็คงเป็นผลงานของ HAARP เช่นเดียวกัน ในช่วงประมาณปี 2008 ถึง 2010 ประเทศญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวหลายต่อหลายครั้ง และมีการสำรวจพบสนามแม่เหล็กต่ำก่อนที่จะมีการเกิดสึนามิ และพบว่ามีคลื่นความถี่ส่งมาแบบผิดปกติ ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำเพื่ออะไร และจุดประสงค์ในการทำคืออะไร แต่ทางสหรัฐอเมริกาได้ประกาศว่าโครงการ HAARP ได้ถูกยกเลิกโครงการไปแล้ว โดยการทดลองครั้งสุดท้ายในปี 2014 แต่ส่วนตัวแอดก็ยังสงสัยว่าการที่สร้างวิจัยทดลองโครงการ HAARP มานั้น ใช้งบประมาณมหาศาลมาก และก็มีประสิทธิผลอย่างสูง ถึงแม้ว่าจะมีผลข้างเคียงก็ตาม ทางการสหรัฐจะยกเลิกโครงการแบบนี้ไปได้จริงๆหรือ ซึ่งก็มีข่าวลือในโลกอินเทอร์เน็ตว่า ปัจจุบันนี้ HAARP มีอยู่ไม่ต่ำกว่า 6 เครื่อง ที่สหรัฐ 3 ยุโรป 1 รัสเซีย 1 และจีน ซึ่งรูปร่างของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าใช้ทำอะไร เช่นแผ่นดินไหว พายุฝน เหตุเพราะต่างฝ่ายต่างก็ต้องการคานอำนาจซึ่งกันและกัน จบคลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคลิกที่รูปกระดิ่งเพื่อไว้แจ้งเตือน เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดี